สวัสดีครับ ชุดนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ วันนี้ทีมงานเดินสายไปที่สุราษฎร์นะครับ ไปเจอกับชุดเก่งของสุราษฎร์นะครับ ชุดดังเลยนะครับ ไปเจอกับชุดไอ้เขียว 1,200 นะครับ นะครับ ก็เราเป็นต่อขาดนะครับ ทำได้แค่เสมอนะครับ ซักตายสามรอบแล้ว ทีมงานว่ายังเอาไม่ลงเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดก็เจอกับชุดนวลๆ นะครับ ไม่แข็งนะครับ กินเรียบนะครับ ทีมงานเอาไปชุดนี้นะครับ สามตัวนะครับ ชนะสอง เสมอหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับ รายการก็เมื่อวานเหมือนกันนะครับ ชนะสองเหมือนกันนะครับ ออกสองตัวนะครับ ทีมงานถือว่าดีนะครับ ผลงานดีนะครับ แข็งนะครับ ลูกอายุนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นปลาที่ว่าราคาอาจจะถึงสักนิดนะครับ เป็นปลาเดินสายนะครับ สำหรับน้องๆ ที่ว่ากัดเล่นๆ นะครับ ชุดนี้ยังไม่เหมาะนะครับ เดี๋ยวจะหาชุดใหม่ให้นะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีปลาดีๆ นะครับ หลายเบอร์เหมือนกันนะครับ มีฉบับปลาหมอนะครับ ตอนนี้ลูกผสมยังไม่ได้อายุนะครับ ฝากด้วยนะครับ